ต้มข้าว ข้าวเจ้าเฮาได้นี่เนาะ
โดย.
กินข้าวต้ม กินข้าวกับข่านี่บ่
โดย.
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวเชียงน่ะมาบ้านแก้งกระเบาเหนือพี่น้อง กับมื้อนี้บ่าวเชียงน่ะมากับทีมงาน ก็มีทั้งบ่าวบุญบ้านป่าเฮา แล้วก็บ่าวจันทร์ Channel เนาะพี่น้อง บ่าวเชียงน่ะได้ติดรถมากับบ่าวบุญบ้านป่าพี่น้องนะครับ ก็เลยคิดได้ก็พอดีบ่าวจันทร์ก็สิได้มามอบเครื่องของให้สาวตูน พอดีกับบ่าวเชียงก็คือได้ก็ได้สิได้ถ่ายทำอัปเดตให้ทางพ่อแม่พี่น้องเฮา แล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยเหลือในการครั้งหน้าน่ะเนาะ ก็คือบ่าวเชียงน่ะมามอบเงินให้ลาวน่ะ ให้ซื้อผ้ากระจาดเพิ่มเติมในเฮือนซานของลาวนี่พี่น้อง แต่ว่าก็ลาวน่ะท้องเนาะ ตอนบ่าวเชียงมาถ่ายทำก่อนหน้า ก็มื้อนี้ก็เป็นหนาวๆแน่นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า 2-3 มื้อแล้วก็ฝนตกตลอดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเฮา แล้วก็หนาวแฮงก็ประมาณ 13-14 องศาพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อก็บ่าวเชียงก็มาก็ถ่ายทำก็ใส่เสื้อกันหนาวพี่น้อง ก็เสื้อแขนยาวสองโตเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเชียงสิได้เข้าไปหาลาวเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านในพี่น้อง บ้านแก้งกระเบาเนาะ อยู่หนทางเนี่ยพี่น้อง อยู่กกหมากลำไยหม่องเก่าเนาะ ที่บ่าวเชียงได้ถ่ายทำไปก่อนเนี่ยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเชียงสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็มากับบ่าวบุญนะพี่น้องเอ้ย
จ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังคือยิ้มแท้บ่าวบุญ
หนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งง่วงแน่
โดย โดย หนาว ฝนก็ตก 2-3 มื้อเล่นติด
แม่น.
มันก็เลย โดย ก็เป็นครึ้มๆแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
โอเคเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ย บ่าวจันทร์ยังคาถ่ายทำก่อนเนาะ เพราะว่าบ่าวจันทร์มามอบเครื่องให้ลาวนะพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปอัปเดตถามความเป็นอยู่ของลาวอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย กกมะขามแล้วนี่ บ่าวบุญมาขึ้นเอามะขามมากินนี่เด้อนี่ มะขามลายแฮมนี่ ขโมยมะขามกินใช่นี่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเรามีแต่ต้นมะขาม มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มากับบ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
กะ โอ้ย อากาศก็หนาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กะบ่าวจันทร์มามอบหลายอย่างหลายแนวให้ทางเอื้อยตูนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โดย กะ โอ้ ดีใจเซอร์ไพรส์อย่างบ่น่าคิดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าเพิ่นคลอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ลูกน้อยแล้ว
อ๋อ ได้ผู้หญิง คลอดแล้วบ่
เนาะ คลอดแล้ว
อ๋อ
เจ้า
พี่น้อง
<laughs> จุพื้นจุไฟควันกุ๊กๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
มากับบ่าวเชียงน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเคสนี้ก็เป็นเคสของบ่าวเชียงน้อยเพิ่นมาพบมาพ้อแต่เมื่อก่อนเนาะมาสัมภาษณ์ช่วยเหลือเบื้องต้นเพิ่นก็หลายอย่างในแนวอยู่ว่า
ถือว่านานแล้ว
บ่าวเชียงเพิ่นก็ซอยผักกระจงกระจาดเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่จันเอา
โดย
สังกะสีมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังใดก็ มากับบ่าวเชียงสองคนพี่น้องเอ้ยสามคนทั้งบ่าวบุญเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งไปชมทางช่องของบ่าวเชียงเพิ่นเนาะสัมภาษณ์
โอเคเนาะสะเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เชียงสิเข้าไปหาเพิ่นนี่พี่น้องไป ถามเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเรา คลอดลูกแล้วพี่น้องเอ้ยต้ม หม้อหยังเลยเนาะโอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> สบายดี
สบายดี
ต้มนั่นพี่น้องเนาะหม้อ โอ้โดย มามื้อนี้ก็ ถือว่า มาพบมาเจอกับหลานพอดีเนาะ
โดย
คลอดเลยพี่น้องเอ้ย คลอดได้จังมื้อแล้วเนาะ
สามมื้อนี่ล่ะ
สามมื้อนี้หรือบ่
โดย คลอดมื้อวันเสาร์ แม่นวันประหารวันอัน มื้อซืนนั่น
ซืนมื้อนี้กับวันจันทร์วันศุกร์บ่
โดย
โอ้โดยได้วันศุกร์พี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ้านนี่บ่หรือว่าบ่ได้ไปโรงหมอหยังบ่
สุขศาลาแก่งกระเบา
อ๋อไปสุขศาลาพุ่นเนาะ
โดย บ่ได้อยู่บ้าน
โดย อัน ได้ประมาณจักโมงเนาะ
ประมาณ3 โมงเช้า
3 โมงเช้าเนาะ
โดย
โดยอันโทษเด้ออันเจ็บนานอยู่บ่อันเวลาอันที่คลอดฮะใช้เวลา เป็นมื้ออยู่บ่
11 โมง 12 โมงหา บ่ายโมงแล้วก็2 โมง 3 โมงก็ได้
ก็ถือว่าบ่เจ็บนานปานใดเนาะ
โดย
โดย แข็งแรงดีอยู่เนาะน้องเนาะหลานน่ะเนาะ เป็นผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
เออได้ลูกสาวเนาะ
โดย
โอ้ โดยเพิ่นกินนมกินหยังนั่นอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
กินนม
แข็งแรงอยู่เนาะ
โดย
อยู่กับไผมื้อนี้ฮะมันพ่อของนางเพิ่นไปใช่
เล่น
อ๋ออยู่เทิงเพิ่นบ่ <laughs> สบายดี <laughs> โดย น้องเอ้ย สบายดีเนาะเทื่อหนึ่งบ่เคยเข้ามาบ่ทันได้เห็นหน้าจักเทื่ออยู่ ตั้งชื่อตั้งหยังนะบ่
โดย
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อมีนา
ชื่อมีนา
พ่อสุชื่อสุภา
ชื่อมีนาบ่
โดย
โดย
พ่องกับพ่อ
อ๋อ อ๋อ
ที่บอกอัน ชื่อหยังไงเมื่อกี้นะ
มีนา
หมอชื่อเพิ่นมา
บัดนี้อยู่จักมืออยู่กำหม้อไผ่เนี่ย
7 มื้อ
อยู่7 มื้อบ่
โดย
7 มื้อหาก็ได้3 มื้อเนาะ
โดย
อีก5 มื้อบ่
ยังอีก
3
สาม ยังอีกสี่
4 มื้อ5 มื้อเนาะ
โดย
โดย โอ้หนาวเนาะ
โดย
โดย
ฝนก็ตก
ฝนตกมันรั่ว
2-3 มื้อมาได้
แต่ก่อนอยู่หันแม่นี่
ตกนะพี่น้องเลย เป็นเพื่อนน้ำชาญเนาะ อัน ผักกระจาดน่ะเข้าแต่หึงนะบ่เนาะ
โดยข้าวแตนอ้ายเอามาซอยพอ
อ๋อโดย
มาซอยมื้อนั้นแล้วก็ตื่นมาก็ไปซื้อเลย
อ๋อ อ๋อคืออ้ายมอบปุ๊บแล้วก็ตื่นเช้าวันมาแล้วก็แม่นไปซื้อมา
โดย
ติดเลยเนาะ
โดย น้องก็ไปซื้อมาติดให้ผัวน้องติดเลย
โดย โดย จักแผ่นพวกแผ่นบ่
6 แผ่น
อ๋อ โดยแผ่นเท่าไรน้องชื่อพี่
32
32
โดย
โอ้ถือว่าถือกว่าเขตทั้งชนิดชนูอีกเนาะ
โดย
โดย คือว่าแล้วต่างพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะ
โดย ซื้อในบ้านเด้
โดย เป็นเครื่องเป็นหยังผ้าอ้อมผ้าแอ้มมีเนาะ
นั่น ตัดผ้าแพร
โอ้ผ้าอันนี้บ่
โดย บ่มีผ้าอ้อมก็เลยตัดอันผ้าแพร
ถุงมือถุงข้าวได้บ่ได้มีบ่
บ่
มีอยู่ไปซื้อผ้าอ้อมแหละ มันบ่มีเขาสั่งเอา
ถุงมือถุงข้าวก็บ่ได้มีเนาะ
โดย
โอ้ โดย อันนี้หม้อต้มกินบ่ตัวนี้ฮะเนาะ
ต้องกิน
ต้มน้ำ
โอ้มันมีหยังแน่เพิ่นใช้อันนี้ฮะ
มีหักยา
ฮักยามีส่วนผสมหลายอย่างนี่บ่
โดย
คือต้มนี่กินตลอดแล้วนี่กันเนาะ
โดยกินตลอด
อันหม้อต้มอาบได้จ้ะแม่นอยู่ข้างนอกหั่นบ่
โดย
โดย
อ๋อตอนนั้นอยู่ต่อข้างนอกแม่นต้มอาบเนาะ
โดย
โดย โอ้ข่านี่บ่อันกินนะ
โดย
โอ้โทษเด้อหม้อหยังเนาะนี่หม้อต้มข้าว
หมอข้าวเช้า
ข้าวเจ้าเฮาได้นี่เนาะ
โดย
กินข้าวต้มกินข้าวกับข่านี่บ่
โดย
ข่า บ่ได้มีเกลือมีหยังบ่กินเกลือกับหยังบ่
มีเกลือ ได้เกลือ
กับเกลือกับหยังเนาะ
โดย
โดย
กินกับเกลือ
ตอนนี้ก็ บ้านก็ แอ้มผาแล้วก็ปลอดภัยเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้มีผากระจาดอ้อมแล้วก็ ทางล่าเพิ่นก็ออกมาได้ก็ถือว่า ปลอดภัยอยู่บัดนี้เพราะว่าก็ ผาอ้อมผาหยังมันก็มีแล้วแต่ก่อนก็ใช้ผายาง
โดย
เป็นคนเป็นหยังคืออยู่กันสองคนบ่คือเงียบแท้นี่
อยู่สองคนนี่แหละ
เอา
เพิ่นไปเวียกเบิด เพิ่นไปเข้างานเบิด
อ๋อ เอาไปทำงานทำหยังเนาะ
โดย
บ้านใกล้เฮือนเคียงนี่เนาะ
โดยเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วก็ ตอนแลงพู้นแหละเพิ่นมาแล้วก็มาลิ้นแล้วก็ลิ้นจักหน่อยเขาก็เมือ
อ๋อคือมาพอได้มาแต่เห็นงานแล้วก็แวะมาถามไทยอยู่เนาะ
โดย
โอ้โดย แต่ก่อนอันเจ้านั่นเฮ็ดงานเนาะตอนมาตอนนั้นบ่เห็นเนาะ
โดย โดย เป็นงานก่อสร้าง
งานก่อสร้างเนาะ
โดย เป็นกรรมกรวันละ50,000
วันละ50,000เนาะ
โดย
ตอนนี้ก็หยุดไปก่อนเนาะ
โดย
<laughs> เบิ่ง ครอบครัวก่อน โอ้ใต้พื้นใต้ตารางนี่ก็ใช้ถ่านตลอดเลยเนาะ ถึงไผตลอด กินข้าวแล้ววะวันนี้ได้ยังกิน
กินปองปลา
ของปลาเนาะ
โดย
<laughs> โดยอันเจ้าอายุจักปีแล้วเจ้า
อายุประมาณ24 ปี
24 ปีเนาะ
โดย
อ๋อเป็นน้องบ่เชียงอยู่พี่น้อง เชียง29 ปีแล้ว
อืม
ฝนตกมันบ่หัวหยังบ่
หัวแหละ
หัว
จังย้ายมาพี่แล้วก็นั่น หัวเบิดเลยแทน
ดีแต่ว่ามันบ่แม่นยามฝนเนาะ
โดย
ไผ่เนาะต้มน้ำค่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นไผเป็นหยังก็ยังต่อคือเก่านะน้องเนาะ
ต่อคือเก่านำเขาหั่นแหละ
โอ้ ไต่โคมไต่หยังน้ำเพิ่มน้ำเนาะโดย ก็ยังดีเราเพิ่นกินนมได้อยู่เนาะ
โดย กินได้
บางคนก็ คลอดออกมาก็กินนมบ่ได้ได้บางคนก็
โดย
น้ำนมแม่บ่ได้ ซื้อนมซื้อหยัง เงียบเนาะในบ้านนี่เนาะ
โดย
คือเงียบคือเงาแท้สมอยอยู่ มื้อนี้ก็ ผ่านมากับ ทีมงานกับหมู่แต่ก็ได้เข้ามา อัปเดต ให้แม่เพิ่นเบิ่งก่อนอีกเทื่อนึงเนาะให้แม่เบิ่งอีกเทื่อนึงผู้เพิ่นที่เข้ามามอบเงินในการช่วยเหลือซื้อผ้ากระจาดอันหลายวันก่อนหั่นน่ะมาติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย โดย
จังใดก็เดี๋ยวอ้ายสิอัน ออกไปข้างนอกก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวอ้ายสิ
โดย
มอบเงินผูกแขนหลานน้อยเนาะ
โดย
หลานบ่
คนหาบ้านนี่แหละเขามาเล่น
โอ้เพิ่นมาเล่นเนาะ
โดย
โดย <laughs> อ่ะ อันนี้อ้ายสิเอาเงินให้เนาะ ผูกแขนหลานน้อยเนาะ
โดย
โดยเป็นเงินนี่ก็เป็นเงินของ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อน้องเด้อ
โดย
เป็นเงินของแม่น้อยเนาะเพิ่นอยู่เชียงใหม่ผ่านมาอ้ายก็เข้ามาอัปเดต
โดย
ผ้ากระจาดให้อีกแม่อีก ที่เพิ่นการช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
นี่ก็เลย เงินติดโตก็ได้เงินนี่เป็นเงินของแม่น้อย อยู่เชียงใหม่
โดย
ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
ขอบมกขอบใจ ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย
โดย
ขอให้เดินทางปลอดภัย
จังใดก็ มื้อหน้ามื้อใดคันมีโอกาสก็สิเข้ามาแวะถามไทยอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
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 สบายดีเนาะโอเคพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเลยหม้อไผ่หม้อต้มน้ำกิน เดี๋ยวมาเบิ่งข้างนอกกันพี่น้องเลย เป็นครึ้มๆพี่น้องเลย เนี่ยผักกระจาดที่บ่เสียงเรามามอบเงินให้เรามาแอมเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่หลังคา หลังคานี่จะเป็นทางบ่จัน Channel เฮา น่าจะมามอบให้เรามื้อนี้เด้อพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นหม้อต้มน้ำอาบพี่น้องเลย โอ้ใหญ่แฮงขนาด ก็เป็น ที่ คำกล่าวโบราณมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นหม้อ เขาฮ้องหม้อกรรมหม้อเวรเนี่ยพี่น้องเอ้ย คันสิเว้าแล้วก็ เพื่อสิเลี้ยงลูกเต้าใหญ่มาก็ต้องผ่านหม้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผ่านหม้อ หม้อฮ้อน หม้อต้มน้ำนี่แหละ เพิ่นก็ได้เรียกว่าหม้อกรรมหม้อเวร เลี้ยงลูกมาเพื่อสิใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้องผ่าน น้ำฮ้อนมาแบบนี้แหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงสิได้ เดินทางไปแล้วพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเชียงน่ะ มากับทีมงาน ก็เลยเข้ามาถามไถ่ลาวพอดีเด้พี่น้อง แต่ว่าลาวนั่นคลอดลูกพอดีพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็บ่ได้ถือหยังมาเนาะ ก็เลยมีเงินจำนวนหนึ่งน่ะ ทางแม่น้อยอยู่เชียงใหม่ บ่าวเชียงได้ถือติดโตมา ก็เลยมอบให้ลูกลาวน่ะคือ ผูกแขนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีก็ หลายวันก่อนนะ บ่าวเชียงน่ะมามอบเงินให้ลาว ตอนนี้ลาวก็มามอบเงินให้ลาวน่ะ ซื้อผ้ากระจาดแอ้มเฮือนลาวน่ะพี่น้อง ก็เข้ามาอัปเดตมาเบิ่งแล้วก็ลาวก็ติด แอ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยหลายอย่างเลยพี่น้อง ที่เหลือก็มีแต่หลังคาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง แม่น้อยที่อยู่เชียงใหม่ ก็ขอให้แม่อายุดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มี สุขกายและสบายใจ บุญและบารมีที่ได้สะสมมาภายในมื้อนี้หรือว่า ภายในมื้อหน้าก็ขอให้กลับไปปกป้องและรักษาแม่ อยู่ดีมีแฮงไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย สิ่งที่ขาดไปบ่ได้ก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเชียงโดยมาตลอด สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงสิได้ลาพี่และน้อง ไปอีกแล้วพี่น้อง มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงสิได้ลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีและ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี